ปัญหาของปิ่นนะคะก็คือปิ่นจะค่อนข้างมีแก้มตรงนี้นะคะ แก้มห้อยข้างล่างนะคะ เวลาถ่ายรูปหรือออกกล้องเนี่ยจะแบบดูแก้มใหญ่มาก แล้วก็แบบเวลาหันข้างเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นคางที่แบบเรียวอะไรนะคะ ก็เลยแบบไปศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็คุณหมอซุ่นเนี่ยคือดูเชี่ยวชาญในเรื่องการปรับรูปหน้ามาแบบ 20 ปีแล้วนะคะ ปิ่นก็เลยแบบตัดสินใจมาปรึกษาที่นี่นะคะ คุณหมอบอกว่าวิธีที่ดีก็คือการร้อยไหมนะคะ เพราะว่าปิ่นอะแบบค่อนข้างจะมีรูปหน้าที่โอเคอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องแก้มห้อยนะคะ แต่ปิ่นดันมีปัญหาคือปิ่นต้องถ่ายงานนะคะพรุ่งนี้ทำให้ไม่สามารถจะร้อยไหมได้เพราะมันจะค่อนข้างบวม คุณหมอเลยแนะนำว่าเป็นฟิลเลอร์แต่งคางนะคะ เพื่อให้แบบสามารถใช้หน้าได้พรุ่งนี้ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องพักฟื้นไม่บวม แล้วก็แบบสวยเลยทำเสร็จปุ๊บสวยเลยค่ะ นี่คือทำเสร็จสดๆเมื่อกี้เลย คุณหมอก็เติมฟิลเลอร์คางให้นะคะ คุณหมอแบบมือเบามาก แล้วก็คุณหมอค่อยๆทำนะคะ แบบเหมือนปราณีกับหน้าเรามากค่อยๆปั้นฟิลเลอร์อย่างดีนะคะทำให้แบบหน้าเรียวมากทำเสร็จแล้วแบบตกใจว่าทำไมมันฉีดแค่นิดเดียวทำไมหน้าเราเปลี่ยนได้นะคะใครสนใจนะคะ ปรับรูปหน้านะคะ อยากหน้าวีหน้าเรียวกังวลเรื่องแก้มเงี้ยก็ปรึกษาปรับรูปหน้าได้เลยนะคะ ที่ Patrawut Clinic ค่ะ คุณหมอใจดีน่ารัก แล้วก็ปราณีกับหน้าเรามากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ